นางมาลีโฆษกของเขมร ออกมาปล่อยข่าวเท็จ โดยเอาเครื่องบินที่สำหรับดับไฟป่านะ มาโปรยสารสีแดงนะ มันออกข่าวไปทั่วโลกเลย ว่า รัฐบาลไทย ไปโปรยสารพิษ สาใส่ ประชาชนชาวกัมพูชา ผมก็เพิ่งได้ความรู้มานะครับ จากคุณปลอดประสบสุรัสวดี อดีตอธิบดี กรมป่าไม้กรมอุทยานนะครับซึ่งท่านมีความรู้ด้านนี้นะครับทั้งทั้งที่คุณปลอดประสบกับพรรคเพื่อไทยนี่ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ นะครับ ผมว่าในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ย น่าจะตั้ง ทีม เฉพาะกิจขึ้นมาครับ น่าจะตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาเหมือนตอนเราเป็นโควิดเนี่ยเราต่อสู้กับโควิดนะครับ เอาโฆษกมาความรู้มันมีหลายๆด้านแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ไปโทษทาง โฆษกรัฐบาลหรือกระทรวงการต่างประเทศเพราะเขาก็ ไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับ แต่ผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วเนี่ย เขามองเห็นภาพ เครื่องบินเขาก็รู้เลยว่าเป็นเครื่องบินรุ่นไหนประสิทธิภาพมันยังไงใช้สำหรับทำอะไรและไอสารนั้นมันคือสารอะไร ซึ่งคนทั่วไปไม่รู้แต่เราไปชี้แจงข่าวตามหลังมันก็เป็นรองเขานะครับ ก็เหนื่อยใจนะครับเป็นรองเขาทุกมุมเลยนะครับทั้งฝ่ายทหารก็ตั้งโฆษกมาแล้วนะครับรูปร่างสวยกว่าคุณมาลีเยอะนะครับออกมาชี้แจงนะครับทหารทำงานเร็ว ทหารทำงานเร็วนะครับ ทหารทำงานเร็วนะครับ ผมว่าเราต้องอยู่ในสังคมโลกนะ ตอนที่ไป ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยที่สหประชาชาติเนี่ย มีหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศเห็นด้วยกับ การปฏิบัติของประเทศไทยนะครับ ว่าไทย โดนเขมรลุกลานก่อนแล้วก็ตอบโต้ไปพอสมควรแก่เหตุ แต่ว่า ก็มีอีกหลายๆประเทศนะครับหกสิบกว่าประเทศนะครับ เห็นด้วยกับทางกัมพูชา โดยเฉพาะ รัสเซีย จีน ซึ่งเป็นมหาอำนาจนะครับ แล้ว ประเทศเพื่อนบ้านเรา อย่างเมียนมา และลาว เห็นด้วยกับทางเขมร เราต้องช่วยกันแก้ไขตรงนี้นะครับช่วยกันชี้แจงนะครับศักยภาพความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ ใครมีก็ต้องชี้แจงไปนะครับข่าวเวลาออกมาเนี่ยเขาจะมองว่าโอ้โหเราเป็นประเทศใหญ่ เขายิงจรวดเข้ามาหาเราเราเอาเครื่องบินไปบอมเขาก็แย่ นะฮะ เขาจะมองว่าเราทำเกินกว่าเหตุ นะครับ ผมว่าเป็นการบ้านของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ เป็นการบ้านของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ทุกประเทศมีเหตุผลทั้งนั้นแหละครับ เขาเอาผลประโยชน์ของประเทศเขาเป็นที่ตั้งนะครับ เอาผลประโยชน์ของเขาเป็นที่ตั้งนะครับ ลาวเขาก็ไม่อยากรบกับเขมรครับเพราะมัน บ้านเรือนติดกันและเขารู้ว่าไทยเป็นสุภาพบุรุษนะครับ คงไม่ไปลุกลานเขานะครับเขาก็ถนอมน้ำใจเขมรเขาไว้ก่อนนะครับ เมียนมา เมียนมานี่ ตอนเขาปฏิวัติยึดอำนาจ ไทยเราช่วยเหลือเกื้อกูลตลอดนะครับแม้แต่แรงงานเมียนมาเข้ามาอยู่ในประเทศเรานี่แรงงานลาวเข้ามาอยู่ในประเทศเราเราไม่เคยรังเกียจเลยนะ เราไม่เคยรังเกียจนะครับ แต่พอถึงเวลาตัดสินใจระหว่างว่าจะเลือกไทยกับกัมพูชา เขาดันไปเลือกกัมพูชา ก็น้อยใจเหมือนกันนะครับน้อยใจเหมือนกันนะครับผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยกับรัสเซียเนี่ยผมก็ มีความรู้สึกที่ดีๆและผมก็ว่ารัสเซียเนี่ย เคยช่วยเหลือเกื้อกูลประเทศไทยเราตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสนะครับ สมัยนั้นนะครับ ถึงเวลาเขาก็เลือก เราไม่ต้องไปสงสัยครับประชาชนคนไทยครับ อาวุธที่เขมรมาใช้ นะครับ อาวุธที่เขมรมาใช้ มันก็เป็น อาวุธปืนที่มาจากประเทศจีนและรัสเซีย กับระเบิดที่เขามาวางทหารเราขาขาดมาวางแนวชายแดนก็ผลิตที่ประเทศรัสเซีย อาวุธปืนอาก้าก็มาจาก ประเทศรัสเซียหรือประเทศจีนอย่างนี้นะครับอันนี้คือที่ผมมองเขาคงไม่ได้เกลียดเราครับทั้งรัสเซียทั้งจีนแต่ว่า ผลประโยชน์ทางการค้าของแต่ละประเทศนะครับเขาเอาผลประโยชน์ของเขาเป็นหลักนะครับ เพราะเราเนี่ยดันไปซื้ออาวุธจากอเมริกานะครับ ซื้ออาวุธเครื่องบิน เอฟ สิบหก อาวุธประจำกาย เอ็ม สิบหก เราซื้อจากอเมริกานะฮะ เหมือนกับเราเอาใจอเมริกา แต่ ท่านทูตคนใหม่ของ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาที่จะมาประจำประเทศไทยก็ชักเริ่ม บอกว่าไทยไป รบกับเขมรนี่มันไม่เกิดประโยชน์กับคนไทย อ้าวชัก ออกไปซะอย่างนั้นอีกแล้วนะครับ ในสังคมโลกเราจำเป็นต้องอยู่ ในสังคมโลกเราจำเป็นต้องชี้แจงให้สังคมทั่วโลกเนี่ยเขารู้ว่าเราเนี่ย ไม่เคยไปรังแกใคร เราเพียงป้องกันตัว เราต้อง แล้วคนไทยยังไม่รักกันเหรอ นะครับคนไทยยังไม่รักกันเหรอครับ ขอให้พวกเราอย่าเพิ่งด่ากัน นะครับอย่าเพิ่งด่ากัน ใครผิดพลาดไปก็ออกมาขอโทษขอโพย นะครับ ออกมารับผิดออกมาขอโทษขอโพยด้วยความจริงใจเมื่อวานผมพูดถึงสสชลบุรีสสเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ไปด่าทหารในขณะที่เขากำลังทำศึกสงครามกันนะครับใช้ข้อความรุนแรงถึงกับ ไปว่ากองทัพส้นตีนก็ปรากฏว่าทัวร์ไปลง ทัวร์ไปลงนะครับทัวร์ลง สื่อทุกสำนักรวมทั้งประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็ลุมด่าสสท่านนี้ เขาก็ออกมาขอโทษทางพรรคเขาผู้หลักผู้ใหญ่พรรคเขาก็ออกมานะครับ แต่คนระดับ ถ้าพวกเราชาวบ้านเนี่ย มันไม่เป็นไรแต่ถ้าระดับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ที่จะต้องมาออกกฎหมาย เพื่อบังคับใช้ในบ้านเมืองเนี่ยนะครับ การกระทำอย่างเงี้ย ขอโทษ ผมว่ายังน้อยไป มันต้องมี มาตรการ ที่จะดำเนินการด้านจริยธรรม ต่อไปนะครับซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวคงมีนักร้อง นะครับ ไปร้องเรียนเรื่องจริยธรรมของสสนะฮะ ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับ เดี๋ยวเขามีนักร้อง ขาประจำอยู่แล้วนะครับไปร้องนะครับไปร้อง แต่ที่ออกมาไลฟ์วันนี้นะครับ ผม นึกถึงเหตุการณ์ที่ต่างประเทศนะครับ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเขาทำศึกสงครามกัน เขาทำศึกสงครามกัน ปรากฏว่าทาง ยูเครน ส่งโดรนพิฆาต โดนทิ้ง ลูกแตกทิ้งระเบิด พรางตัวไปในรถบรรทุก นะครับ แฝงตัวไปในรถบรรทุก และขับเข้าไปถึงฐานทัพอากาศของรัสเซียเลย รัสเซียไม่ได้ระวังตัว ไปถึงก็ ปล่อยโดรนบินเป็นฝูงเลยโอ้โหรัสเซียสูญเสียเยอะมากนะครับตอนนั้นนะครับ กลับมาในบ้านเรา สถานการณ์นี้ กองทัพอากาศออกมายอมรับว่ามีโดรนต้องสงสัยบินเหนือสนามบิน ที่อุบลราชธานีที่โคราชแม้แต่ที่สนามบินดอนเมือง เราในฐานะประชาชนพลเรือนนะครับก็ให้สังเกต ให้สังเกต มองท้องฟ้าใครอยู่ใกล้สนามบินก็เอ๊ะนี่มันโดรนอะไรวะบินมาก็แจ้งข่าว เบอร์อะไรไม่รู้ก็หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจครับแจ้งตำรวจเดี๋ยวตำรวจก็ประสานไปเองนะครับ ปกติสนามบินเราทุกแห่งเนี่ย มันจะมี เครื่องแอนตี้โดรนอยู่แล้วแต่ถ้ามันบังคับเนี่ยผมไม่รู้ว่าแต่ละสนามบินนี่มันเยอะขนาดไหนนะครับ มีเครื่องป้องกันขนาดไหนผมไม่รู้นะครับ แต่ก็เป็นห่วงนะครับ ไม่ใช่เรา ประมาท แม่งปล่อยโดรนมา โดรนกระจอกกระจอกนี่ก็ มันเอาหัวกระสุนปืนคอเข้าไปแล้วก็ทิ้งเหมือนกับที่แถวกะเหรี่ยงไปทิ้งใส่ทหารพม่ามันก็ทำได้นะครับ มันก่อวินาศกรรมได้นะครับ เราต้องช่วยกันสังเกตโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ เวลาตั้งด่านน้องๆตั้งด่านเนี่ยนะครับตำรวจนะครับ อย่าไปจับแต่ความเร็วอย่างเดียวสิ ช่วยสังเกตหน่อย รถบรรทุกของ นะครับรถที่คลุมมาบรรทุกของสมมติรถมันเหมือนกับรถแฟลตเอ็กเพรส ลักษณะรถขนส่งของนะมันบรรทุกโดรนได้กี่ลำมันนะ นะครับ รถคลุมผ้าใบไปอย่างเงี้ย เราช่วยๆกันครับในภาวะที่มันยังไม่ปกตินะครับ